I realized quickly when I knew I should but I'm without thought. This love
มีคนเหยียบหางวูดดี้
and I'm lying bed I say okay, no, no, what's in
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ เป็นส่วนที่นุกกี้เอาไว้ exercise after dinner ค่ะ เอาไว้แทงพูลถ้าอาจจะไม่สวยนะ แต่จะบอกว่าลูกที่เหลือสองลูกเนี่ย เป็นฝีมือนุกกี้ นุกกี้ปัดลงหลุมหมดเลย หลับแล้วนะ นั่งดีๆวูดดี้
อืม
มันออกสื่อ
เอาดิ
ของก็เล็กนะ ยังจะโชว์
โอ้โห มันคืออยากจะบอกว่า อิ่มอะ
เอ็มอะ
แล้วก็บรรยากาศมันมันน่าจะโดนมันหน่อยไหม
โดนอะไรนะ
แต่ในตัวไม่คงคงคงไม่ใช่อย่างอื่นแล้วแหละ
โดนอะไรอ่ะ
คือ
คืออยากรู้
อย่าพูดใกล้จมูกได้ป่ะ
นิดนึงอ่ะอยากรู้จริงนะตัว
คืออย่างนี้คือแบบว่าทานอิ่มร้องเพลงอืมเห็นปะล่ะ
เออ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 วูดดี้หูยเหมือนใครเหยียบหางวูดดี้เลยอ่ะ
เห็นปะ เห็นไหมล่ะครับ
เขาก็ยกหางตลอดตลอดตลอด
ท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยว่าน้องกิ๊กวารุณีไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ Thailand Got Talent มาเองหรือเปล่าขอโทษนะพอดีมาเที่ยวพัทยา
อ๋อเหรอ
มาช่วยงานพระป่าวัดชัย
เขาก็เลยเรียกตัวมา
อะไรวะ มาร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ What's up What's up
อ่า What's up ได้
ร้องเพลงเพราะมาก
ได้ค่าตัวป่ะ
ไม่เอาจริงเป็นทำการกุศล
ยอดกฐิน <laughs> ได้อยู่นะพ่อป่ะ
เสียงดีมากเลยท่านผู้ชมเสียงดีจริงๆนะเมื่อกี้เนี้ย
เหรอ
เสียงดีเวอร์เวอร์ อาชีพเก่าคือต่อยมวยอะที่รัก
มันเกี่ยวอะไรกับร้องเพลงอะ
ก็เสียงดีไงพลังปอดไง
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
อย่างนี้ที่รัก เราก็แบบอิ่มอะร้องเพลงก็ได้ร้อง
อ่ะ
เล่นพูลด้วยนี่
อ่า
นิสัย
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเรียกเล่นพูลหรือเปล่าอ่ะ
ชอบแอบไปเล่น
ไม่ได้แอบก็ยังดีกว่าคนบางคนขโมยเพลงฉันไปร้องปิดวลีก่อนวลีเลย
วลีแฮแซ่แรแต่เหรอ
เออวลีหาซาราตรี
เอ๊ะ
อย่าอย่ามางุบงิบอย่ามางุบงิบทำงานดิ
นึกไม่ออก ก็นึกไม่ออกอ่ะเอ๊ะ โอ่งอ่ะ มีโอ่งด้วย
แล้วไง
มีโอ่งแล้วก็มีนุกกี้แล้วก็มีรายการ ต้องบอกว่าโอ่งต้องหนึ่งราชบุรีอ๋อ นี่แอกแหละ
<laughs> นี่ออกแล้วขี้ออกแล้ว
นึกออกที่อ๋อ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าอ๋อวลีแห่แซ่แลแต่
วรีหาซาราตรีว่าที่ว่า
นะครับ ต้องบอกว่าโอ่งราชบุรีมาเจอนุกกี้ยังต้องหลบซ้ายขอบคุณครับ
อ้าว
หาปะ
ก็ฮานะเดี๋ยวก็ <laughs> ฮามาก
ไม่ใช่ทำอย่างนี้สิมันเป็นการตัดกำลังตัดน้ำใจกันนะหาเปล่า
ฮานะ
ก็หาจริงๆก็
ก็ ขอแชร์นะคะ
นิสัย
นิสัยอ่าแล้วสุดท้ายท้ายสุดนุกกี้มี
ไม่ให้
หุยเนี่ยฉกชิงวิ่งราวของแท้เลยอ่ะ
ไม่ให้
คุณผู้ชม ไปตีกับวูดดี้เอาเองนะนุกกี้มีคำถามท้ายรายการค่ะ
แถมแม่
ถามว่า
ถามว่า
งบประมาณ หนึ่งพัน บาทวันนี้เนี่ยพวกเราสองตั๋วเนี่ย
คนค่ะ
คนเหรอ ใช้ไปเท่าไหร่คะ
เสื้อสวยอะเสื้อแบบเสื้อแบบเก๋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 
ผันให้ด้วยอะค่ะจาก The Dev ก็คือว่าสองท่านแรกนะคะตอบคำถามมาที่ Facebook ของเราที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
แถมแม่อีกรอบหนึ่งแถมแม่
แถมว่าวันนี้เราใช้งบประมาณไปทั้งหมดเท่าไหร่
เท่าไหร่
อืมตอบส่งคำส่งคำตอบมาเลยนะคะสองท่านแรกได้รับเสื้อสวยๆสีดำและสีแดงโปโล
เสื้อสวยอะ
จาก The Dev ไปเลยค่ะ
เสื้อสวยเนาะมันต้องเข้ากับหน้าลอยแน่เลยอ่ะ
พออย่าของคุณผู้ชมของคุณผู้ชม
ไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ใช่ป่ะที่สำคัญอย่าลืมนะคะตอบไปที่ Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซาราตรี
ครับผม
อ๋อ
Z A R A T R
W A ใส่ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยววูดดี้ก็ไปตอบเองแหละมันแถได้แถได้แถได้เข้าไปตอบ
ขอโทษนะครับผมทำงานกลางวันด้วยนะครับผมไม่ได้ว่างขนาดนั้นต้องไปตอบใครตอบมาเลย
<laughs> ตอบมาเลย
ไม่เกินหนึ่งวินาที
ไม่เกินหนึ่งวินาทีวูดดี้เข้าไปทันที
อย่างต่ำสุดคุณจะต้องโดนไลค์ ว่างเวอร์เดี๋ยวเจ้านาย
เราเราเราออกอากาศไปไหนบ้างอะย้ำย้ำอีกที
ไม่บอก
เอาอีกแล้ว
ออกอากาศนะครับวันเสาร์
อืม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาหรือว่าหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองแล้วก็ rerun
วันจันทร์
rerun นะวันจันทร์เวลา
บ่ายสามค่ะสามโมงครึ่งค่ะ
บ่าย ถึงสี่โมงเย็นแล้วก็วันพุธ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ตลกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบสองนาฬิกาครึ่งค่ะ
ยี่สิบสองนาฬิกาครึ่งถึงห้าทุ่มครับ
เออเนี่ยตลอดอ่ะเนี่ยไปอะลาค่ะเบื่อวูดดี้อ่ะ
ต้องการจะเช็คว่านุกกี้ข้อมูลแน่นปะ
แน่นแน่นแน่นไม่แน่นดูแน่นไม่แน่นดูแน่นปะล่ะ
ขอโทษนะครับ แน่นมาก
แน่นมาก
อ่ะนะช่วงนี้ขออนุญาตลาเลยดีไหมบ้านสวยๆนะขออนุญาตกราบลงแทบตักนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัส
ดิ์ค่ะ รักนะจูบูจูบู